ใยไหมมีไฟด้วยเหรอ สุดยอดเลย ซื้อลูกโป่งเหรอคะ
ซื้อลูกโป่ง
และใยไหมทำยังไงมันถึงไฟติดอ่ะ
ลูกโป่งเพื่อนก็เป็นเหมือนกัน
อ๋อ ไปไหนต่อคะ
ไปซื้อของเล่น
ก็นี่ไงของเล่น
ไม่ใช่ไปซื้อลูกโป่งเฉยๆ
อ๋อ โอเคปะ
เอาไว้ตีแบบนี้
อะไรนะคะ
เอาไว้เล่นมันไม่ได้เอาไว้ทิ่มสำหรับลูกโป่ง
อ๋อ ใยไหม ไปไหนต่อคะ
ไปซื้อของเล่นค่ะ
ตรงไหนคะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนซื้อตรงไหน
ข้างในหรือเปล่า ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ลองไปดู ลองเดินไปดู นำไปเลย เราได้อะไรแล้วเนี่ย เราได้อะไรแล้ว ไก่
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด ของชอบใยไหมนะคะ
ชอบข้าวเหนียวไก่ทอด
อะไรนะคะ
หนูชอบข้าวเหนียวไก่ทอด
อ๋อ กระทงสวยมาก
แม่คะมันมีที่นี้ด้วย
อ๋อ มีแบบนี้ด้วย อันนี้เขาทำจากอะไร ทำจากอะไร ที่ใส่ไอติมไง กลวยไอติมไง
ไปทางไหนคะ
อ้าว
เล่นไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ฝั่งนู้นหรือเปล่าคะ
แล้วไม่เอากระทงใช่ไหมลูก โอเค เอาไปไปไปพอพอเพลงจบแล้ว เพลงจบแล้ว
ให้อาหารเปล่า
ก็นี่ไงกระทงอาหารปลาลองไปดู เอาเลือกอันไหนคะ ได้กระทงอาหารปลามาแล้ว
ไปให้อาหารปลาแบบที่ลอยกระทง
โอ้โห นี่เขาทำเป็นดอกไม้เนาะ
หนูจะไปให้อาหารปลาด้วยที่ลอยกระทงอาหารปลา
ค่ะ เขาทำเป็นดอกไม้แล้วก็หัวใจด้วยใช่ไหมลูก ไปให้เลยไหม
ไปให้อาหารปลาเลยไม่แม่อันใหญ่มาก
อะไรอะลูก
อันใหญ่มาก
อ๋อ
ตุ้ม แล้ว
ไหนของเยี่ยมใหม่อะ
แม่
เอาน้ำน้ำอ่ะ
เฮ้ยเทียนดับหมดแล้วลูก
ลอยบูไป
อ่ะพ่อลอยบ้างพ่อลอยบ้าง
โอ้โห มีกระทงอีกสามอันนะคะ
เออ
อ่า
อ่ะของพ่อลอยเองของพ่อลอยเอง
ของพ่อดูของพ่อนะ
พ่อต้องการให้ไปไกลๆ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าว
กากเนาะ <laughs> กากกาก
โอ้โหดูดูตรงนั้น
อ๋อ ไหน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 
มีขยะขอโทษนะคุณน้ำค่ะ
เข้าใจ
เอ้ยอะไรนะ
ขอโทษนะคุณน้ำ
ขอโทษนะคุณน้ำขา
วันนี้เราก็ไม่ติดกระทงหลายอันเลยนะคะนี่ค่ะ
สามอันค่ะ
กี่อันคะ
หนึ่งสองสาม
สามอันนะคะ วันนี้เรามีกระทงขนมปังที่เหลือจากเมื่อคืนอ่ะสามอัน แล้วก็เราจะแบ่งคนละอัน เราจะแบ่งคนละอัน
วันนี้สภาพยายไหมกับใยบัวก็จะแบบ
งองแงงนิดนึง
นิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับจากว่ายน้ำนะฮะว่ายน้ำงมกระทง่นะครับเอ้ยไม่ใช่
อ่าใช
<laughs> ว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำเกี่ยวกับกระทงนะฮะคือไปเรียนว่ายน้ำมา
ว่ายน้ำมา เราจะมาทำ challenge ลุ้นกันว่ากระทงของใครอยากกิน
ขนมปังไก่หมดก่อน
เจ็ด
โอเค ไปหมายสู้ไหม
สู้นะพ่อพ่อเชียร์ยายไหม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อ่ะยายไหมออกตัวช้ามาก
โอ้อุ้ยอุ้ย
โอ
นั่นอัน้ที่สามนั่นของยายไหมอันแรกของแม่อันกลางของพี่บัว
อุ้ยของบัว
เออของยายไหมกลับมากลับมา
โอ้มันฉีก โอ้
ของบัวไปตรงนู้นอ่ะ มันไปตรงนู้นแล้วของบัวไปไกลมาก
โอ้ยเดี๋ยวกล้อง
เอาโยนใหม่
โอ้โหระวังแม่
โอ
เออ้ของยายไหมคืออันที่คว่ำนะในของบัวอันไหนไปไหนแล้ว
อันนั้นนะคะอันตรงกลางอ่ะ
กลางใช่ไหม
ตรงกลางใช่ไหมนอนใช่ไหมของบัว
อุ้ยของแม่จะหมดแล้วอ่ะ
แข่งกันแข่งกัน
ปลากัดออกไหมเนี่ย
ไหนของยายไหมอ่ะ
มีแนวโน้มนะคะว่าของ
ของยายไหมอยู่ไหน
นี่ไงของยายใหม่ไปแล้วของยายใหม่อยู่กลายเป็นอันตรงกลางละ
แม่จะหมดก่อน
อ๋อของบัว
อันนี้ของพี่บัวโดนดันมานี่ละ
ของแม่อยู่นู่น
มีแนวมีแนวโน้มว่าของแม่จะหมดก่อนเพื่อนนะคะ
อ่ะดูนะครับ
พอดีมันพอดีมันสีเหมือนกันเนาะ
นู่นใช่นู่นของแม่แหม่มนะครับ
ที่จริงถ้าแยกสีเนี่ย
นี่ของยายไหม
มาแล้ว
ของยายบัวอยู่นู่น
เฮ้ยของแม่
เอ้าอยู่นู่น
โอ้ของของแม่จะหมดแล้วงั้นมาดูกันนะคะว่าของยายใหม่กับของพี่บัวอะไรจะหมดก่อนกัน
นี่คือของใครของพี่บัว
อันนั้นของพี่บัวในเดินไปดู
นี่ของยายไหมอยู่นี่
ระวังตกน้ำนะโอ้โหของแม่หมดแล้วนะคะ
โอ้ของแม่ชนะแล้ว
อุ้ยของยายไหมอันนี้ของยายไหมหรือของบัวนะ
ของยายไหมจ้า
ปลาเยอะกว่าเมื่อคืนอีกเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
นู่นของพี่บัวโอ้โห
ของพี่บัวกำลังกำลังดีเลยกำลังพองเลยกำลังอร่อยเลยปลาบอก
เรา เรากำลังจะได้ที่เราต้องหาที่สองนะครับที่หนึ่งของแม่เรียบร้อยแล้วชนะไปแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยแม่
โอ้โหของพี่บัวจะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของยายไหมของพี่บัวจะหมดเหลือนิดเดียวของพี่บัว อุ้ยมีปลาคาร์ฟสีส้มมากินของยายไหมด้วยอะ นั่นไงลูก
โหมันลื่น
โอ้โอ้โอ้
อ้ายืนไม่ได้
มันลื่นมันลื่น อ๋อพี่บัวได้ที่สองโอ้โหนั่นปลาอะไรอะตัวสีขาวใหญ่มาก ใต้น้ำอะ
โอ้
อ๋อยังไม่จะหมดแล้วเหมือนกันโอ้ยเหลือนิดเดียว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 โอ้โหมันแย่งกันแย่งกันละแย่งกันละ หมดแล้ว
สรุปนะคะตามนี้เลยค่ะแม่คนแรกพี่บัวคนสอง
โอ
ไม่หนู้คนแรก
ไม่ใช่ใช่คนแรกนับจากหลัง
<laughs>
อุ้ยดูนู่นดูนู่น โอ้ใหญ่
โอ้โห ใหญ่มากเลยกระทงอาหารปลา
ประกวดเมื่อคืนหรือเปล่าคะ
โอ้ใช่จำได้ด้วยที่ไปดูในงานน่ะ
เออยังไปดูดูยังไปดู
ปลาอิ่มแน่เลยวันนี้
โอ้โห
นะโอ้ ไปถ่วงไปถ่วงแล้วลูกไปแล้ว
ว้า ว
ปลาจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้สิป้าชอบเลย
โอ้โห พาลอยไปเลย กระทงพลังงานปลา โอ้โห ปลาไปครึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่คือกระทงที่เราไปไปเห็นที่งานนะครับ เราไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะ
ใช่แล้วก็บังเอิญมันมีเจ้าของกระทงนะคะเขาเอามา
เข้ามาลอยตรงนี้ด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายก่อนเร็ว
ลาไปก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องใยไหมชวนเล่นด้วย ไปกลับบ้านกันดีกว่า